เราทำ บิ้วอิน เนี่ยจะเป็นสไตล์ของ Contemporary ก็คือเป็นงานสีพ่นใส่คิ้วนะฮะจะเป็นงานเพาะโครงไม้จริงทากันปลวกปิดไม้อัดกันน้ำเป็นบานเลื่อนบานเลื่อนลื่นมากนะเนี่ย สวัสดีครับมาพบกับผมบุ๊กนะครับและวันนี้เรามายืนกันอยู่ในบ้านคุณลูกค้านะฮะโครงการหมู่บ้านแกรนพีโนราชพฤกษ์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราเหมาทำบริการแทบจะครบทุกอย่างที่เรามีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานผ้าม่านมุ้งลวดต่อเติมกันสาดรอบบ้านเลยรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน ภายในนะฮะแล้ววันนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็ช่างกำลังติดตั้งผ้าม่านมุ้งลวดอยู่ด้วยนะฮะแต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็มีส่วนหนึ่งคือ บิ้วอิน ซึ่งเสร็จส่งมอบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะแบ่งบ้านหลังนี้เป็น 2 EP แล้วกันแต่ EP นี้ที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นะฮะจะเป็นเกี่ยวกับงานเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอิน ก่อนเลยนะฮะต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ย บิ้วอิน ก็ค่อนข้างจัดเต็มนะแทบจะทุกห้องทุกโซนเลยนะฮะงานที่ลูกค้าชอบและสั่งให้เราทำ บิ้วอิน เนี่ยจะเป็นสไตล์ของ Contemporary ก็คือเป็นงานสีพ่นใส่คิ้วนะฮะแต่ก่อนจะพาไปรับชมเกือบลืมแน่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เราไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดการติดตามไอเดียดีๆของทาง PS Decor หรือ Triple K เราที่เป็นทุกบริการเลยนะครับชั้น 1 ลูกค้าบิวไม่ได้เยอะมากก็จะบิวโซนรับแขกชุดทีวีแล้วก็ในครัวไว้นิดหน่อยซึ่งอย่างที่บอกครับคอนเซปต์ลูกค้าแทบจะเกือบ 100% ของหลังนี้เน้นทำเป็นงาน contem เป็นงานสีพ่นติดคิ้วแล้วเน้นเป็นสีขาวเพราะลูกค้าต้องการให้บ้านออกโทนสว่างซึ่งสีพ่นอย่างของเราใช้ TOA นะฮะก็มีเฉดสีให้ลูกค้าเลือกเป็นร้อยๆพันๆเฉดอยู่ที่เราเลือกแต่สีขาวเทาครีมพวกนี้เป็นกลุ่มสีที่ลูกค้าได้รับความนิยมยกเว้น EP ก่อนงานสีพ่นเป็นสีชมพูนะลูกค้าชอบหวานๆก็สั่งสีชมพูได้นะฮะอันนี้ก็มีตู้เตี้ยมีกุผนังแล้วก็มีตู้โชว์นะฮะคอนเซปต์ของเราก็ยังเป็น soft close ทั้งหมดนะฮะนี่ soft close ทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นรางลิ้นชักลูกค้าใส่ของไว้ละนะฮะเป็นปิดแบบ soft close ทั้งหมดเลยนะฮะลูกค้าต้องการเรียบๆคอนเซปต์นะฮะแต่ว่างาน contem เราเนี่ยจริงๆแล้วถึงจะมีตู้มีฟังก์ชันไม่เยอะแต่เขาโชว์ตัวเองอยู่แล้วด้วย texture ด้วยคิ้วไม้คือเสน่ห์ของเขาตู้โชว์เลือกได้หลายแบบบางคนสั่งให้ใส่ไฟถ้าเห็นใน EP ก่อนๆจะเห็นว่าเราใส่ไฟแต่อันนี้ลูกค้าไม่ชอบแบบใส่ไฟก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ทำเป็นชั้นวางทึบๆได้นะฮะบางคนใส่ไฟแล้วทำเป็นชั้นวางกระจกใสๆให้ไฟดาวไลท์ทะลุหรือจะใส่ชั้นไม้แบบนี้แล้วใส่ LED ทุกชั้นก็ทำได้จริงๆ EP ที่ผ่านมาเรามีทั้ง 2-3 ไอเดียเลยอันนี้เนี่ยลูกค้าทำเป็นชั้นปรับได้นะฮะเนี่ยเป็นชั้นปรับได้มันจะมีหมุดตัวเนี้ยนะฮะเนี่ยมีหมุดตัวเนี้ยมันสามารถถอดปรับได้นี่ขึ้นลงได้นะฮะบวกลบ5เซนเผื่อลูกค้ามีของสูงใหญ่เพิ่มขึ้นก็ปรับได้นะฮะนี่สั่งได้นะฮะนี่ ถอดออกมาได้นะ ปรับได้ครับปรับได้เวลาปิดก็ soft close ไปเลยเห็นไหมเสน่ห์ของเขาขาดไม่ได้คือพวกคิ้วทั้งหมดเลย เรียบหรูดูดีนะฮะน้อยแต่เยอะแน่นด้วย texture เสน่ห์ของเขาจัดเต็มในความเป็น contem อยู่แล้วนะฮะสีพ่นใส่คิ้ว เดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งจะเหลือห้องครัวนะฮะก่อนที่จะขึ้นไปดูชั้นบนเดี๋ยวเราไปดูครัวนะฮะ มาห้องครัวฮะนี่ทีมผ้าม่านเราก็กำลังรังสรรค์ติดผ้าม่านอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะรีบแต่เดี๋ยวจะเอาไว้ EP หน้าบ้านหลังนี้เหมือนกันงานผ้าม่านเดี๋ยวไว้อีก EP หนึ่งนะฮะนี่เป็นชุดครัวนะฮะคือต้องบอกว่าโครงการแคนพีโนเป็นบ้านแฝดไม่ใช่บ้านเดี่ยวใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าเป็นแฝดที่เต็มพื้นที่ตัวใช้สอยบ้านเขาก็เกือบ200 ตารางเมตรนะห้องครัวเขาเนี่ยแบ่งเป็น2 part ครัวด้านหน้ากับครัวด้านในที่เป็นเหมือนกึ่งซักล้าง ลูกค้าทำครัวตรงนี้ไว้นะฮะเป็นงาน contem เหมือนงานสีพ่นเหมือนกันเลยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้จะวางตู้เย็นนะฮะ top เป็น หินแกรนิตกันน้ำกันชื้น ทุก EP เราบอกหมดเลยสเปคเรานะฮะจะเป็นงานเพาะโครงไม้จริงทากันปลวก ปิดไม่อัดกันน้ำเพราะฉะนั้นอยู่ตรงครัวไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องของความชื้นเรื่องปลวกเลยเคาน์เตอร์มาตรฐานเนี่ยจะลึกประมาณ 60 เซนอันนี้คือมาตรฐานนะถ้าตู้แขวนก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ 35 เพื่อให้เวลาเราทำอะไรลงครัวเวลาก้มเนี่ยไม่กระแทกหัวนะครับเพราะฉะนั้นตู้แขวนจะขยับเข้าไปอีกหน่อย แต่ตรงนี้พอเป็นตู้เย็นปุ๊บเนี่ยถ้าตู้เย็นวางเนี่ยระยะตู้เย็นลึก 60เนี่ยแล้วตู้ใบนี้เท่ากันเราจะล้วงเปิดตู้ใบนี้ยากเพราะนั้นเวลามีตู้เย็นสังเกตหลาย ๆ ที่นะฮะเราจะต้องทำตู้แขวนให้ขยับมาด้านหน้าให้เสมอกับหน้าตู้เย็น เราเปิดตู้เย็นตรงนี้เราก็เปิดหยิบของได้ นี่จะเป็นฝั่งเตาแก๊สฝั่ง cooking และนะจริง ๆ อันนี้ลูกค้าต้องการโชว์ hood เปลือยเดี๋ยวลูกค้าคงจะดันปล่องขึ้นไปชนนะฮะมันก็จะเป็นโชว์ปล่องสแตนเลสแต่บางคนถ้าไม่ชอบก็สามารถทำบิวตู้ปิดปล่องปิดหลอกได้นะฮะนี่อันนี้ก็ทำเป็นตู้เก็บของไว้หมดเลยนะฮะอันนี้เป็นช่องเตาแก๊สนี่ช่องเดี๋ยวลูกค้าจะซื้อถังแก๊สมาใส่นะฮะเราต่อวางไว้ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนครัวนะฮะต้องบอกว่าเหมือนจะเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะทำครัวหนักได้สบายๆเลยนะฮะสำหรับห้องครัวบ้านหลังนี้โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนลูกค้าทำไว้อีก2ห้องนะฮะลูกค้าเน้นหนักงบประมาณไปทางห้องนอนเหมือนกันนะฮะห้อง master bed กับห้องนอนคุณลูกสาวนี่เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะฮะ โอเคขึ้นมาชั้น2แล้วนะฮะมีห้องนอนใหญ่กับห้องนอนเล็กเป็นห้องนอนคุณลูกสาวเดี๋ยวเราเริ่มจากห้องนอนเล็กก่อนละกันไปดูกันนะฮะ นี่ว้าวนะฮะห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับมีห้องนอนกลางอีกแต่ไม่ได้บิวห้องนอนนี้พื้นที่ใช้สอยก็คือเหมาะกับเป็นห้องนอนเล็กห้องนอนเด็กเนี่ยใช้ได้เลยแล้วก็ built-in ห้องนี้จัดเต็มนะฮะคือเต็มพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้จริงเริ่มจากมุมนี้ก่อนเลยนะฮะนี่เป็นตู้เสื้อผ้า L shape เป็นทรง L ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นงานสีพ่นแต่เราเปลี่ยนหน้าตาไม่เอาคิ้วเอาให้ดูวัยรุ่นขึ้นนะฮะเพราะน้องเพิ่งยังไม่กี่ขวบนะฮะกึ่ง modern ขึ้นนิดๆนะฮะเป็นเหมือนระแนงแล้วก็ทำสีพ่นเหมือนกันเป็นกระจกเห็นตู้เสื้อผ้าด้านในเห็นเสื้อผ้าแขวนอยู่ใส่มือจับเป็นสีทองนี่ผสมความวินเทจเข้าไปนิดๆแล้วก็ดู luxury ด้วยเพราะเป็นสีทองนะฮะตู้เสื้อผ้ามาดูด้านในกัน หลักๆจะเน้นแขวนนะฮะแขวนบนแขวนล่างนี่ล้วงลึกได้ล้วงลึกเข้าไปด้านในได้เพราะมันเข้ามุมนะฮะอันนี้ก็เป็นฝั่งแขวนเดรสแขวนยาวได้นี่มีเก็บ accessory ได้นะฮะลิ้นชักก็เป็น soft close นะครับข้างบนก็จัดสรรเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์อันนี้ก็เป็นเหมือนตู้โชว์ตู้เก็บของได้นะฮะนี่เข้ามุมตัว L เลย นะครับมีลิ้นชักเยอะเลย4ตัวเนี่ยนะฮะลิ้นชัก4ตัวปึ้งนี่นุ่มนวลฮะ soft close แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนโต๊ะทำการบ้านเขียนหนังสือนะฮะอยู่มุมนี้นะครับจริงๆจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะมันต้องเป็นกระจกเงาไงฮะลูกค้าไม่อยากจะปิดตายบานนี้อากาศจะได้ถ่ายเทได้ด้วยนะฮะทำมุ้งลวดจีบไว้ให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงานกึ่งโต๊ะเครื่องแป้งแล้วกันเพราะจะนั่งแต่งตัวก็ได้นะฮะตรงนี้ <laughs> นี่ไฮไลท์ตรงนี้เลยเตียงตัวนี้จะเป็นเตียงวางเบาะ3ฟุตนะฮะ3ฟุตครึ่งกรุ2ฝั่งนี่แล้วก็ทำด้านบนเป็นซุ้มเลยนะฮะจริงๆตรงนี้ใส่ลิ้นชักได้นะจะกรุทำเป็นลิ้นชักเหมือนใน EP ก่อนๆที่เราเคยบอกก็ได้ที่พูดเพราะว่าบางท่านที่ดูคลิปอยู่อาจจะอยากใส่ได้จริงๆก็เลยบอกเป็นไอเดียไว้นะฮะขออนุญาตนะครับคุณลูกค้า test ให้ดูแข็งแรงแค่ไหนเพราะเราเป็นโครงไม้จริงนะฮะเราไม่ใช่ไม้สำเร็จไม้ particle เราเป็นโครงไม้จริงเลยโอ้โหแข็งแรงมากผมหนัก70กว่าโลนะฮะ แข็งแรงมากครับวางเบาะนอนสบายๆเลยนะฮะตรงนี้เป็นผ้าม่านผ้าม่านเราเพิ่งแขวนยังไม่ได้รีดนะฮะเดี๋ยวทีมช่างกำลังจะขึ้นมารีดแล้วตรงนี้เราทำร่องไว้20เซนเพื่อให้ผ้าม่านมันลงไปหน่อยเพื่อให้แสงมันไม่ลอดนะฮะเห็นไหมฮะเวลาม่านปิดไปปุ๊บเนี่ยม่านมันจะลงไปหน่อยเพราะฉะนั้นแสงโอกาสแสงที่มันจะลอดขึ้นมาก็น้อยนะฮะตรงนี้ก็เลยดีไซน์ให้มันเป็นหลุมร่องผ้าม่านลงไปทึบโป่งก็20เซนเหมือนเวลาเรา drop หลุมฝ้าทั่วไปอะครับผ้าม่านก็20เซนเท่ากันเราก็ drop ไว้ให้ตรงนี้โอเคอันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับสำหรับคุณลูกสาวเดี๋ยวเราไปดูห้องหลัก Master Bedroom กันอยู่นู่นเลยป่ะฮะ ห้องนี้คอนเซปต์การ built-in เหมือนกับด้านล่างก็คืองานสีพ่นแหละแล้วก็ใส่คิ้วใส่สไตล์แบบเป็นวินเทจใส่คิ้วไม้สีพ่นหมดเลยลูกค้าบิวแทบจะเต็มพื้นที่ห้องแต่ทำไมดูห้องไม่แน่นเลยเวลาผมยืนอยู่นะเพราะว่าสีที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นสีโทนสว่างบวกกับผ้าม่านก็ยังเป็นสีเบจสว่างๆเลยทำให้ห้องมันดูไม่แน่นเกินไปอันเนี้ยห้องนอนใหญ่เนี่ยแบ่งเป็น3 part กรุหัวเตียงชุดทีวีและนู่นเลยตู้เสื้อผ้า walk in closet เราเริ่มจากอะไรก่อนดีอ่ะตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวลูกค้าจะซื้อเตียงสวยๆมาวางเตียง6ฟุตงานกุผนังหัวเตียงตรงนี้จริงๆโครงสร้างเดิมบ้านลูกค้ามีหน้าต่าง2บานแต่หน้าต่างไม่ได้ถูกปิดครับนี่ แวบกูหัวเตียงให้มีบานเลื่อนเราไม่ต้องปิดผ้าม่านครับใช้บานนี้แทนไปเลยยิ่งกว่า blackout อีกนะฮะเพราะทึบมากเปิดหน้าต่างรับลมได้เลยเห็นไหมแต่เวลาปิดอย่าลืมนะ <laughs> เดี๋ยวฝนสาดนะฮะฝั่งนี้ก็เป็นบานเลื่อนบานเลื่อนลื่นมากนะนี่ผมเลื่อนให้ดูเลย ลื่นมากครับแล้วก็ เปิดหน้าต่างรับลมได้เวลาทำความสะอาดฝุ่นเฟินนะฮะงานกรุผนังหัวเตียงถ้าลูกค้ามีองค์ประกอบหน้าต่างแบบนี้สามารถเลือกฟังก์ชันบานเลื่อนแบบนี้แทนผ้าม่านได้นะครับ EP ก่อนๆเราก็เคยมี present แบบนี้ไปนะฮะมีแบบนี้ไปฝั่งตรงข้ามเป็นชุดทีวีประยุกต์แบบถ้าลูกค้าเคยเห็นแบบทางยุโรปที่เขาชอบทำเป็นเหมือนเตาผิงนะจริงๆตู้เตี้ยบานนี้ประยุกต์คล้ายๆกันเพราะมีขาเห็นไหมแล้วก็ทำเป็นลิ้นชักนี่มีลิ้นชักอยู่ตรงนี้แล้วก็มีช่องโล่งอยู่ตรงนี้เผื่อเอาไว้วางกล่องมีปลั๊กกล่องสัญญาณทีวีนะฮะลิ้นชักเยอะมากเลย soft close ทุกตัว นะฮะ soft close ทุกตัวนี่อยู่ตรงนี้ครับมองเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แปะนี่เพิ่มความคลาสสิกเข้าไปเวลากลางคืนเราจะนอนแล้วเราอยากดูทีวีบางทีเราไม่ได้อยากเปิดไฟห้องให้มันสว่างจ้าเราปิดไฟแล้วเปิดตรงนี้นอนดูทีวีก็จะสลัวสลัวหลับไปได้เลยนะ <laughs> ไฟมันก็จะสลัวไม่สว่างไม่แสบตาไม่รำคาญตาเวลาเรานอนดูทีวีได้อะกลับมาทางนี้อันนี้เป็นโซนหลักของการแต่งตัวเลยนะฮะ walk in closet นะฮะแต่ลูกค้าแค่ไม่กั้นห้องแค่นั้นเองก็จะเป็นลักษณะของตู้เสื้อผ้ารวมกับโต๊ะเครื่องแป้งเป็นตัว U ตู้เสื้อผ้าใช้ได้2ฝั่งโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงกลางนะฮะ connect กันเป็นตัว U เวลาแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้นี่ระยะโต๊ะเครื่องแป้ง40 เซนเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าทำตู้เสื้อผ้าเข้ามุมกับโต๊ะแป้งเนี่ยไอ้ฝั่งด้านข้างเนี่ยมันจะต้องเป็นเหมือนชั้นวางของเป็นชั้นปรับได้มีหมุดเหมือนข้างล่างที่ present ให้ดูไปนะครับ นี่ข้างล่างนี่ใส่ตู้เซฟได้เหมือนลูกค้าจะใส่ตู้เซฟแหละตรงเนี้ย นะครับนี่ใส่หมุดมือจับสีทองให้ดู อ๋ออันนี้ลูกค้าทำเป็นตู้เก็บของฮะอันนี้จะไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าเอาไว้เก็บของเลยจิปาถะเลยนะฮะนี่ ตู้เสื้อผ้าจะมีฝั่งเดียวนะฮะนี่ตู้เสื้อผ้าจริงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ฮะ แขวนบนแขวนล่างข้างบนก็เก็บของอเนกประสงค์ไปนะฮะ แขวนได้เลยแข็งแรงมาก เป็นงานโครงไม้จริงทั้งหมดผมเหยียบให้ดูนะฮะเป็นงานโครงไม้จริงเพราะนั้นมีความแข็งแรงอายุการใช้งาน10บวก15ปีบวกเลยนะฮะ นี่ลิ้นชักจะมาแอบอยู่ตรงนี้นี่ใส่ของจุกจิกของลูกค้านะฮะ นี่นะฮะ เป็นงานสีทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็น walk-in closet เก๋ๆใช้พื้นที่ได้ลงตัวคุ้มทุกอนูนะฮะโอเคครบทั้งหมดของงานบิ้วอินกว่า 7 ชุดได้ 7-8 ชุดได้เลยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเน้นเป็นงานโทนสว่างสีพ่นแนววินเทจ contemp ให้เป็นสีขาวสว่างบ้านดูโปร่งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลัง1 EP 1 ไอเดียนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ PS Decor เราก็มีงานบริการผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์นะครับถ้าเป็นบริษัท Triple K ก็จะเป็นงาน ต่อเติมครัวกันสาดเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับเรามีทีมงานเข้าไปช่วยวัดพื้นที่ให้คำแนะนำนะฮะกรุงเทพปริมณฑลมีบริการวัดหน้างานฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะสนใจก็นี่เลยช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เบอร์โทรโทรเข้ามาสอบถามเลยนะฮะหรือจะเป็น Line แอดเป็น inbox ในเพจได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อใหม่ด้วย TikTok นะฮะอันนี้ตอนนี้ใครทุกคนผมว่าเล่น TikTok กันเยอะแล้วนะฮะเราก็มีช่อง TikTok ด้วยนะฮะเป็นคลิปสั้นๆเป็นไอเดียเป็นผลงานเป็นการรีวิวแบบคลิปสั้นๆไม่เกิน 1-3 นาทีนะฮะมาอยู่ในช่อง TikTok ด้วยขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามใน EP นี้นะฮะแต่อย่าลืมติดตาม EP หน้าบ้านหลังนี้เหมือนกันเป็นงานผ้าม่านมุ้งลวดครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับใน EP นี้สวัสดีครับ